สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA นะคะ คลิปนี้มีความภูมิใจนำเสนอมากค่ะ เป็นกระเป๋ารุ่นหนึ่ง ซึ่งสวยมากๆ แล้วอยากให้ทุกคนได้มีไว้ในครอบครองนะคะ Shoulder Bag ค่ะ จาก Coach Outlet ใบนี้เนี่ยทำไมพี่แอถึงมองว่ามันเป็นกระเป๋าที่สวย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ รูปทรง ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนเขาคิดมาให้เราเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ว่าสาวๆอยากได้อะไร มาดูความยาวความสูงความหนากันดีกว่าค่ะ ซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์ใบยาวไม่มีปัญหาโทรศัพท์โอเคเลยได้ทุกรุ่นได้ทุกแบรนด์ได้ทุกขนาดนะคะ มาดูความสูงบ้างค่ะ จากบนลงล่างจะอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่ง ส่วนความหนาด้านข้างที่พี่บอกนะคะ 2 นิ้วครึ่งเนี่ยโอเคเลย เราสามารถใส่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างลงในกระเป๋าใบนี้ มาดูกันที่ภายนอกบ้างนะคะ ด้านนอกมีซิปนอกอยู่อีก1ซิปค่ะ กรณีเราอยากจะใส่โทรศัพท์ไว้ด้านนอกแนะนำช่องนี้นะคะ มันไม่เป็นปัญหาเลยเพราะตัวกระเป๋ามันมีความยาว 10 นิ้วครึ่ง เราสามารถใส่โทรศัพท์ได้เลย สายมีด้วยกัน 2 สายนะคะ สายสั้นและสายยาว ทั้ง 2 เส้นสามารถถอดออกจากกระเป๋าได้ทั้ง 2 เส้น หรือเราจะใช้พร้อมกันก็ได้ แอบเก๋ตรงสายสั้นนะคะ ที่เขามีลวดลายเหมือนลักษณะเหมือนการถักเปียอยู่ที่สายสั้น เห็นไหมคะ มันน่ารักมากๆเลยค่ะ ฝาของตัวกระเป๋าที่เป็นฝาพับนะคะ มันจะเป็นรุ่นที่เป็นแม่เหล็กคือดึงดูด อันนี้เราไม่ต้องหมุนนะคะ แค่เปิดปุ๊บมันจะใช้ระบบดึงก็คือเป็นแม่เหล็ก ดึงเข้าหากันได้ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่สวยมากๆก็คือโลโก้รถม้าที่อยู่ด้านหน้า Material จะเป็นสีทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ แล้วก็หัวซิป ตะขอเกี่ยว ฝากไว้ค่ะ ถูกใจชอบใจ ซื้อที่ใช้ ใช้ที่ชอบ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ